เทศบาลตำบลทับมานำจิตอาสาและประชาชนทำความสะอาดและเก็บกวาดขยะในพื้นที่วัด ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 ที่วัดทับมาตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง นายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมา เป็นประธานนำจิตอาสาผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลตำบลทับมา และประชาชนในพื้นที่ร่วมทำความสะอาด เก็บกวาดขยะ ปลูกต้นไม้ภายในวัดทับมา ซึ่งจัดขึ้นถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมากล่าวว่า เทศบาลตำบลทับมาได้น้อมนำปฐมบรมราชโองการ มาเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อสนองพระราชปณิธาน โดยร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมตำบลทับมา ณ วัดทับมาดังกล่าวขึ้นเพื่อปรับภูมิทัศน์สร้างสมดุลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชน รวมทั้งลดปริมาณฝุ่นละอองในอากาศ อีกทั้งเป็นการช่วยเสริมสร้างจิตสำนึก และความตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นที่อยู่อาศัยของตนเอง ให้คงอยู่และพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป